ชัดไหมเอ่ยชัดไหมเอ่ย น่าจะชัดอยู่นะ เอาละ แดดยังส่องอยู่ โอเค สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันตอน 4:30 4:30 ตอนเย็นนะ 16:29 น.เดี๋ยวรอสัญญาณก่อนผมจะเช็ค <coughs> เช็คเสียงก่อน วันนี้ เช็คเสียงมาละ เสียงใช้ได้ไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ทำไมเสียงไม่มา ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ มันไม่ให้ปรับดัง เอาละ เดี๋ยวลองเอาไมค์มาเสียบตรงนี้ดีกว่า น่าจะชัดเจนกว่า โอเคชัดแล้ว โอเค ใช้ได้ อ่ะมีหน่วงเวลาอยู่ นิดเดียวไม่เยอะ หน่วงอยู่นิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ มาพบกันวันนี้ ก็ เป็น เวลา 16:31 น.นะครับผมจะมอนิเตอร์ดูตรงนี้ สำหรับ คนที่ แชทเข้ามาคุยกันใน แชทถ่ายทอดสดของ YouTube ตัวนี้นะครับนะ ก็ วันนี้AFF Mitsubishi Electric ครับวันนี้นะครับ ก็ วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอล AFF 2024 อาเซียนแชมเปี้ยนชิพหรือว่า Mitsubishi Electric ครับ 2024 ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ เมื่อวานนี้ <laughs> หยุดนะให้นักกีฬาได้พักผ่อนหย่อนใจกันบ้าง มี ข่าวมาก็เห็นบอกว่า โค้ชของอินโดนีเซียบอกว่าเตะกันถี่เหลือเกินเพราะว่ามันไม่ได้เตะที่เดียวมันต้องเสียเวลาในการเดินทางข้ามประเทศอย่างเช่นอินโดนีเซียต้องเสียเวลาเดินทาง มา แข่งที่เวียดนาม แข่งเสร็จวันรุ่งขึ้นก็จะเดินทางกลับ <laughs> มารอแข่งอะไรประมาณนี้เขาบอกว่ามันเตะถี่เกินไปเวลาพักผ่อนน้อยเกินไปอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ มันแล้วแต่นะ <laughs> เพราะทุกทีมก็แข่งทีเหมือนกันนั่นแหละร่างกายมันก็ ถ้าจะว่านะครับแต่ว่าก็ ผมว่า มันก็ประมาณนี้ครับมันบอลถ้ามันแข่งมันนานเกินไปเนี่ย ค่าใช้จ่ายของการแข่งขันผมว่ามันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่า ในการที่แข่งให้จบ สมมติว่าแข่งวันที่8จบวันที่5มกราคมแข่ง8ธันวาไปจบ5มกราคมเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันก็จะจ่ายอยู่แค่นี้ แม้ว่าค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักอะไรเนี่ยมันจะคงตัวแต่ค่าจ้างสตาฟค่าอะไรพวกนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงส่วนนี้นะสมมติว่าไปจบวันที่12เนี่ยมันก็จะยืดออกไปอีกเนี่ยสมมุตินะ แต่ว่านักกีฬาก็จะได้พักผ่อนมากขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับสองแง่มุมนะมันแล้วแต่ว่าจะยังไง <laughs> แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมว่ามันก็แข่งทีจริงแหละมันน่าจะได้พักมากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ ผมก็เห็นด้วยนะแต่ว่า ในเมื่อเขาบอกว่า มีโปรแกรมอย่างนี้แล้วก็ต้องตามเขาอะนะเพราะว่าเราก็ มีหน้าที่ดูชม <laughs> วันนี้เป็นคิวของกลุ่ม A ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไทย อยู่กลุ่มนี้นะครับ ไทยอยู่ร่วมกลุ่ม A นะครับใน5ทีม ก็ เดี๋ยวนะผมมีใครเข้ามาใน แชทบ้างไทยอยู่ร่วมกลุ่ม A นะ กลุ่ม A ที่ไทยอยู่ร่วมด้วยก็จะมีไทย มีสิงคโปร์มีมาเลเซียมีกัมพูชาแล้วก็มีติมอร์เลสเตนะครับส่วนกลุ่ม B ก็จะมีเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ลาวแล้วก็เมียนมานะครับวันนี้เป็น กลุ่ม A ลงแข่งขันนะครับวันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคาร วันนี้ก็วันอังคารทั้งวันนะครับ กลุ่ม A วันนี้ มีแข่ง2คู่มีแข่ง2คู่นะครับกัมพูชาพบกับ ติมอร์เลสเตหรือว่าอีสติมอร์นะครับที่โอลิมปิกสเตเดียมพนมเปญ referee ก็คือมาจากอุซเบกิสถานนะครับผู้ตัดสินอยู่กลางสนามนะครับแข่งเวลา กัมพูชาคือ 17:45 น.ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสักชั่วโมงเศษๆนะครับเดี๋ยวผมเช็คเสียงไปเรื่อยๆด้วยกันนะ เอาละฮะก็ 17:45 น.กัมพูชาพบกับติมอร์เลสเตนะครับเสียงยังใช้ได้อยู่แล้วก็ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ สิงคโปร์พบกับไทยนะครับที่ National Stadium ที่ แถวเขตคาหลังของสิงคโปร์นะครับก็อยู่ ติดทะเลใกล้ๆกับทะเลนะ ก็ อยู่ใกล้กับ Golden Mile ด้วย Golden Mile ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าเป็นถิ่นที่พักอาศัยเป็นถิ่นที่ คนไทยอยู่เป็นจำนวนเยอะ มีร้านอาหารไทยมีร้านค้าไทยมี หอพักห้องพักอะไรพวกนี้คนไทยจะอยู่เยอะถ้าเป็น Little India ก็จะเป็นพวกชาว อินเดียอะไรประมาณนี้หรือว่าไชน่าทาวน์ก็จะเป็นย่านคนจีนอย่างนี้ที่สิงคโปร์ก็จะมีอย่างนี้ โกลเด้นไมล์นี่อยู่ห่างจาก สนามฟุตบอลเนี่ยผมดู Google Map ว่าห่างประมาณสัก1 กิโลเมตรเองสามารถเดินมาได้1 กิโลเมตรกว่าๆเดินได้แต่ว่าต้องเดินสะพานข้าม มันจะเรียกว่าเป็นแม่น้ำไหมคือจริงๆ แหล่งน้ำตรงนั้นมันจะไหลลงทะเลไงแต่จะมีสะพานข้ามน้ำตรงนั้นนะ เรียกว่าเป็นน้ำกร่อยไหมตรงนั้นนะมันก็อยู่ ติดกับทะเลนะเดี๋ยวผมจะให้ดู map ก่อนผมจะดู Google Map เช็คจาก Google Map เลยนะว่า National Stadium กับ Golden Mile นี่ห่างกันเท่าไหร่ เอาแบบระยะทางแบบ คร่าวๆนะ โดยประมาณนะ โดยประมาณจะมา เป๊ะไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าเป๊ะมันก็ต้อง มัน National Stadium มันใหญ่อะ <laughs> มันจะไปเป็น 100% ไม่ได้หรอกเรามันอยู่ที่ว่าเราอยู่ฝั่งไหนของ National Stadium เอาแบบคร่าวๆนั่นนะ ดูนะ Golden Mile Golden Mile มันโอ้โหเดี๋ยวนะ Golden Mile แถวนี้ ผมเอาตรงกลางสนามเลยแล้วก็ Golden Mile Golden Mile Complex นะโอเค ไปที่ เส้นทาง สิงคโปร์ Sports Hub ก็ได้ เครื่องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สิงคโปร์ Sports Hub โอเค อ๋อแล้วมันทำไมมัน ไม่ขึ้นตรงนี้นะ ดูสเกลตรงนี้ก็ได้ นี่ Golden Mile 100 200 300 400 500ประมาณ1กิโลตีว่า ไม่เกิน1กิโลเมตรกว่าๆนะครับสามารถอยู่ในระยะเดินเท้าได้สบาย นะถ้านั่งรถไฟฟ้าถ้าอยู่ในตัวเมืองเขตอื่นแถวอื่นหรือว่าจากสนามบินก็ นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานี National Stadium นะครับเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเป็นรถไฟฟ้าสาย Circle Line หรือว่าสายที่เป็นวงกลมวงรอบนะ ครับ ก็ถ้ามาจากสนามบินก็ออกจากสนามบินก็ขึ้นที่ สถานีชางฮี Airport ที่อยู่ที่ terminal ในสนามบินชางฮีนะนั่ง ตีตั๋วครั้งเดียว กดซื้อตั๋วครั้งเดียว บอก ต้นทางเราซื้อที่ ชางฮี Airport ใช่ป่ะแล้วก็กดเลือก National Stadium นั่นแหละมันก็จะขึ้นราคาตั๋วขึ้นมา 1.92 เหรียญสิงคโปร์ผมเช็คดูเมื่อเช้านี้อยู่ที่ประมาณ1เหรียญสิงคโปร์คิดเป็นเงินไทยราวๆเกือบ25 บาทตีเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ25 บาทนั่นแหละไม่ต้องไปคิดยาก นะเอา 1.92 คูณ 25 เข้าไปนั่นแหละเป็นเงินไทยถ้าจะตีเป็นกลมๆเลยก็คือประมาณสัก50 บาทนะ ฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ ขึ้นรถไฟที่ ชางฮี Airport นะรถไฟจะมีวิ่งออกมาจากสนามบินเลยผ่านมา ออกจากสนามบินผ่านสถานีเอ็กโปมาถึงทานาเมล่าเราลงที่ทานาเมล่าเพราะว่ารถไฟก็จะ วิ่งกลับเข้าไปในสนามบินรถไฟฟ้านะวิ่งกลับไปกลับมาวิ่งจากสนามบินออกมาข้างนอกวิ่งจากข้างนอกออกไปเข้าไปสนามบินวนไปวนมาอยู่งี้ผู้โดยสารก็ต้องรอมาเปลี่ยนขบวนรถแต่ยังไม่ต้องออกจากตัวอาคารนะ แค่เปลี่ยนขบวนรถสาย อีกสายหนึ่งเป็นสาย East West หรือว่าสาย ตะวันออกไปตะวันตกสายสีเขียวจริงๆมันมีสายเดียวแหละที่จะต่อได้อยู่ตรงสถานีทานาเบล่านะก็คือมีรถไฟแค่สายเดียวแหละเดินตาม เข้าไปเลยเพราะว่าส่วนมากคนที่ออกมาจากสนามบินก็จะเข้าเมืองกันทั้งนั้นนะ เพราะว่ามันก็เกือบปลายสายแล้วนะมันก็จะมีปลายสายอยู่แถว ปาสลิดหรือว่าแถว เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ แถวเทม แถวเทมปิเนสแถวเทมปิเนสอะไรแบบนี้ นะ ฮะมันก็ไม่ได้ยากหรอกออกมาจากสนามบินลงจากขบวนรถก็ลงตามเขาแหละถ้าไม่อยากลงก็ต้องกลับเข้าไปในสนามบินแล้วก็กลับออกมาอีก <laughs> ก็ลงตามเขาอะนะส่วนมาก คนที่ ลงที่นี่ส่วนมากก็จะต่อเข้าไปที่ downtown ที่ในเมืองก็เดินตามเข้าไปจริงๆมันก็ไม่ยากหรอกมันลงปั๊บมันก็อยู่ติดๆกันนั่นแหละเหมือนกับเรานั่งรถไฟ ฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ จากสนามบินสุวรรณภูมิมา เปลี่ยนขบวนรถที่พญาไทแล้วก็เดินออกมานิดเดียวก็เป็นสถานี BTS พญาไท แล้วก็ไปต่อ ไปเปลี่ยนสายที่สยามแล้วก็ไป National Stadium หรือว่าสนามศุภบ้านเรา ที่นี่ก็ไปลงที่ธนาเมล่าแต่มันจะง่ายหน่อยตรงที่ว่า มันสุดสายของสายสนามบินเพราะสายสนามบินนี่มีแค่3สถานีคือธนาเมล่าสถานีเอ็กโปแล้วก็สถานีชางฮีแอร์พอร์ตมันก็วิ่งวนไปวนมาอยู่อย่างนี้มันง่ายหน่อยมันไม่ต้องไปจำว่าจะต้องลงที่สถานีไหนนั่งออกมา2สถานีแล้วก็ลงที่ธนาเมล่า จากธนาเมล่าก็นั่งไปอีก4สถานีไปลงที่สถานีพญาเรบามันจะเป็นจุดเชื่อมต่อกับสายสีเหลือง มันจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับสายสีเหลืองถ้าเราไม่ลงเราก็ต้องนั่งเลยไปต้องนั่งย้อนกลับมาลง พญาเรบา จากพญาเรบาก็นั่งไปอีก3สถานีก็เป็นสถานี National Stadium นะครับ อธิบายไป2รอบแล้วนะ วันนี้ <coughs> ทีมชาติไทยแข่งกับ ทีมชาติสิงคโปร์นะครับทีมชาติสิงคโปร์เวลาทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยนะครับ พูดถึงเรื่องสิงคโปร์แล้วก็นึกถึงลอดช่องสิงคโปร์ <laughs> ผมไปสิงคโปร์เอ๊ะทำไม หาลอดช่องสิงคโปร์กินไม่ได้ทานไม่ได้ไม่มีหาผมตอนแรก ตอนเป็นเด็กเราก็เรียกว่านักเตะจากแดนลอดช่องเวลานักข่าวก็พูดนักเตะจากแดนลอดช่องลอดช่องสิงคโปร์เขาจะเรียกแทนเขาว่านักเตะจากแดนลอดช่อง เหมือนกับเรียก ทีมชาติบราซิลว่า นักเตะกับเมืองกาแฟอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็น อิตาลีก็เรียกว่านักเตะจากแดนมักกะโรนีอะไรประมาณนี้ก็คือเรียกเขาเรียกตามอาหารการกิน <laughs> เป็นหลัก ทีนี้พอเรียกสิงคโปร์เรียกว่า แดนลอดช่อง เราก็นึกว่าลอดช่องเป็นอาหาร ที่มาจากสิงคโปร์ลอดช่องที่ขายอยู่บ้านเราเนี่ยนะมาจากสิงคโปร์แต่จริงๆแล้วพอตอนหลัง มาค้นพบมาค้นเจอปรากฏว่าลอดช่องมันมาจากสิงคโปร์ลอดช่องนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นอาหารที่มาจากทางมาเลเซียอินโดนีเซียเขาเรียกว่าเชนดอน นะฮะก็จริงๆอ่ะก็น่าจะ เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ยนานมานานแล้วก่อนที่จะมีประเทศสิงคโปร์ซะด้วยซ้ำไปดังนั้นลอดช่องไม่ได้มาจากสิงคโปร์ <laughs> ลอดช่องไม่ได้มีถิ่นกำเนิดที่สิงคโปร์ แต่ทำไมเขาเรียกลอดช่องสิงคโปร์เพราะว่า ลอดช่องเข้ามาเมืองไทยสมัยแรกๆอ่ะ ตอนแรกๆอ่ะ มาเปิดขายอยู่แถว แยกหมอมีที่กรุงเทพแถวเยาวราชนะ ตรงนั้นมันมีร้านขายลอดช่องอยู่ร้านหนึ่ง อยู่หน้าโรงหนังที่มีโรงหนังโรงนั้นชื่อว่าโรงหนังสิงคโปร์ เวลาเขาไปกิน เวลาเขาชวนกันไปกิน ลอดช่องก็บอกเฮ้ยไปกินลอดช่องที่ไหน ที่หน้าโรงหนังสิงคโปร์ อ๋อหน้าโรงหนังสิงคโปร์โอ้ลอดช่องร้านนี้ ตั้งอยู่หน้าโรงหนังสิงคโปร์พอเรียกไปเรียกมาเรียกมาเรียกไปมันก็เพี้ยนว่า ไปกินลอดช่องโรงหนังสิงคโปร์ พอนานไปนานมาก็เหลือคำว่าโรงหนังตัดออกไปกินลอดช่องสิงคโปร์ก็จะเป็นอันรู้กันว่า ไปกินลอดช่องที่ตั้งอยู่หน้าโรงหนังสิงคโปร์อะไรประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเรียกสั้นๆเพื่อว่าลอดช่องสิงคโปร์คนก็เลยเข้าใจผิดว่าลอดช่องเนี่ย ถิ่นกำเนิดมาจากสิงคโปร์จริงๆแล้วไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ที่เรียกลอดช่องสิงคโปร์เพราะว่าร้านลอดช่องร้านดังร้านนี้ตั้งอยู่หน้าโรงหนังสิงคโปร์นั่นเองก็เลยเรียกลอดช่องสิงคโปร์นะเอาตามนี้ ตอนนี้ยังไม่มีแชทเข้ามาผมก็จะขอพูดไปเรื่อยๆก็แล้วกันให้เวลาผมอีกประมาณสัก10 นาทีผมก็จะไปเรื่องอื่นละตอนนี้ก็ ทางพรีเมียร์ ทางทีมชาติไทยเนี่ยนะ เขาก็บอกว่า วันนี้ เวลาที่แข่งนะเวลาที่แข่งเนี่ย ทีมชาติไทยเนี่ยโค้ชอิชิอิให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้จะต้องเก็บ3แต้มให้ได้1แต้มยังไม่เพียงพอที่ จะลงเล่นแต่อย่างน้อยเนี่ยไทยก็1แต้มไทยก็น่าจะเข้ารอบค่อนข้างชัวร์แล้วแหละเพียงแต่ว่าจะเข้าเป็นอันดับ1หรืออันดับ2แค่นั้นเองแต่ว่าถ้า3แต้มเนี่ยมันก็จะเป็นการยืนยันว่าโอกาสที่เราจะเข้าเป็นอันดับ1ของสายเนี่ยมันมีสูงมากถ้า ไทย ไม่อยากจะไปเหนื่อยกับทีมอันดับ1ของกลุ่ม B ไทยก็ต้องได้อันดับ1เพราะว่าพอเข้าไปรอบรองชนะเลิศเนี่ยหรือว่ารอบ semi-final เนี่ยจะเอาอันดับ1ของกลุ่ม A ไปเจอกับอันดับ2ของกลุ่ม B แล้วอันดับ2ของกลุ่ม A จะต้องไปเจออันดับ1ของกลุ่ม B เขาจะไขว้กันอย่างนี้1เจอ1สายนี้เจอ2สายโน้น1สายโน้นเจอ2สายนี้อะไรประมาณนี้ ดังนั้นนี่ ทีมไทยก็ ต้องหนึ่งอันดับถ้าชนะเนี่ยอันดับหนึ่งคือหมายถึงว่าเป็นการการันตีในการเข้ารอบว่ามีโอกาสสูงมากๆโอกาสที่จะตกรอบแทบจะเรียกว่าน้อยมากๆและ อีกอันหนึ่งก็คือมันจะเป็นการการันตีว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะมีโอกาสเข้าเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มได้ค่อนข้างเยอะได้ค่อนข้างสูงแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นมันก็แล้วแต่ผลการแข่งขันจะออกมาว่าไทยจะเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันในวันนี้เป็นหลักด้วยสำคัญดังนั้นโค้ชอิชิบอกว่าวันนี้จะเล่น เพื่อให้ ได้รับชัยชนะ อย่างอดีตนักเตะทีมชาติของไทยส่วนมากก็จะออกมาฟันธงว่า สิงคโปร์จะแพ้ไทย นะสิงคโปร์จะแพ้ไทยแต่ยังไม่ชัวร์นะฮะอย่าเพิ่งไป ตั้งความหวังไว้มากมันก็เป็นไปตามเกมแหละทุ่มครึ่งมาเจอกันนะครับมาเจอกันทุ่มครึ่งนะทีนี้ผมจะมาพูดถึงไหนๆก็พูดได้ผมจะมาพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซะเลยเพื่อไม่ให้เป็นการ เอาเป็นเทปเดียวกันไปเลยเนาะเอาเป็นเทปเดียวกันไปเลยก็ใช้เวลามา ประมาณเกือบ20นาทีแล้วก็โอเคพอได้อยู่พอก้อมแก้มได้อยู่เนาะ ก็จะขออนุญาตพูดไปเลยแล้วกันเดี๋ยววันนี้อาจจะไม่มีการอัดเทป นะก็หมายถึงว่าถ่ายทอดสดนี้ไปเลยก็คือจบไปเลยสำหรับวันนี้ในเรื่องของหรือว่าอาจจะอัดเทปได้สักนิดนึงเนาะ ก็จะพูดควบกันนี่แหละ พรีเมียร์ลีกของอังกฤษเมื่อคืนนี้จบลงไปแล้วนะเป็น บอร์นมัธเสมอกับเวสต์แฮม นะฮะ1-1นะครับโดยที่ บอลนั้น มาเกิดขึ้นในช่วง เวลา ท้ายๆของเกม ครึ่งแรกนะเสมอ 0-0 อยู่ครึ่งหลังนี่ก็ใกล้จะจบกันแล้วใกล้จะจบแล้ว มาในนาทีที่ 87 นะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้ลูกจุดโทษ ผู้สังหารเข้าไปคือปาเกต้าในนาทีที่ 87 ได้ลูกจุดโทษทำให้เวสต์แฮมยูไนเต็ด ทีมเยือน ออกมานำเจ้าบ้าน ในนาทีที่ 87 เหลืออีก 3 นาทีจะหมดเวลา จะครบ 90 นาทีไม่ใช่จะหมดเวลาจะครบ 90 นาทีครบ 90 นาทีแล้วเขาก็จะต่อเวลา เขาก็จะทดเวลาบาดเจ็บออกไปนาทีที่ 87 เวสต์แฮมยูไนเต็ด กำลังจะเสมอ กับเจ้าบ้านปรากฏว่ามาได้ลูกจุดโทษแล้วก็ยิงไม่พลาดเข้าไป ทำให้เวสต์แฮมยูไนเต็ด นำเจ้าบ้านแล้วเจ้าบ้านตามแล้ว 0-1 แล้วเหลืออีก นิดเดียว ก็จะเสมอกันแล้ว ปรากฏว่าทีมเยือนมานำโอกาสเป็นของทีมเยือนละเหลืออีกแค่3นาที จะหมดเวลาแล้ว ปรากฏว่าเจ้าบ้านบอร์นมัธไม่ยอมไม่ยอมครับ มายิงประตูตีเสมอได้ในนาทีที่ 90 นาทีที่ 90 นะ ก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บ โดยอูนา ยิงประตูตีเสมอให้กับเจ้าบ้านบอร์นมัธ1-1ในนาทีที่ 90 พอดีพอดีเลย ในนาทีที่ 90 พอดีเลย ท้ายเกมฝั่งละ1ลูกนะฮะ AFC บอร์นมัธแบ่งแต้มกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจากฟรีคิก ตีเสมอสุดสวยของเอเนสอูนาวนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้มาดู ผลการแข่งขันของ ทั้งหมดใน matchday ที่ 16 ของพรีเมียร์ลีกนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ผมจะสรุป 10 คู่นะ สัปดาห์นี้ลงครบทั้ง 10 คู่เลยนะครับอาร์เซนอลเสมอเอเวอร์ตัน0-0ลิเวอร์พูลเสมอฟูแล่ม2-2นะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ชนะเลสเตอร์ซิตี้4-0วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์แพ้ให้กับอิปสวิชทาวน์1-2นอตติงแฮมฟอเรสต์ ชนะแอสตันวิลล่า2-1ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแพ้คริสตัลปาเลซ1-3แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-2นะครับ เชลซีชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1เซาท์แฮมป์ตันแพ้ให้กับสเปอร์0-5แล้วก็คู่ล่าสุดนะครับ AFC บอร์นมัธ เสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ด1-1ครับท่านผู้ชมครับ เป็น matchday ที่ 16สำหรับ 18 ทีม อีก 2 ทีมคือลิเวอร์พูลกับ เอเวอร์ตันแข่งนัดที่ 15 นะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ ตอนนี้จะไม่พูดถึงว่าแข่งกี่นัดนะ เอาเป็นว่าพูดไว้ในฐานะละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าทุกทีมแข่งครบ 16 นัด เรียบร้อยแล้ว ยกเว้น เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูล 15 นัดนะ เข้าใจตามนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับ 36 คะแนน เชลซี 34 คะแนน อันดับ 3 อาร์เซนอล 30 คะแนน อันดับ 4 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 28 คะแนน อันดับ 5 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 27 คะแนน อันดับ 6 AFC บอร์นมัธ 25 คะแนน อันดับ 7 แอสตันวิลล่า 25 อันดับ 8 ฟูแล่ม 24 อันดับ 9 ไบรตัน 24 อันดับ 10 สเปอร์ 23 อันดับ 11 เบรนท์ฟอร์ด 23 อันดับ 12 นิวคาสเซิล 23 อันดับ 13 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 22 อันดับ 14 เวสต์แฮม 19 อันดับ 15 คริสตัลพาเลซ 16 อันดับ 16 เอเวอร์ตัน 15 อันดับ 17 เลสเตอร์ 14 อันดับ 18 อิปสวิชทาวน์ 12 อันดับ 19 วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ 9 คะแนน แล้วก็ อันดับ 20 เซาท์แฮมป์ตัน 5 คะแนนนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ก็ ผู้จัดการทีมของ จมอยู่ท้ายตารางแถมแพ้ ในบ้านยับด้วยถึง5ประตู ถึง5ลูกเลยยิงประตูคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยนะฮะมันก็เลยแบบ ทางบอร์ดบริหารของสโมสรก็เลยปลดนะฮะกุนซือผู้นี้เป็นกุนซือที่ นำพาเซาท์แฮมป์ตัน กลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกนะ นำเซาท์แฮมป์ตันจาก ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกเมื่อ ตอนต้นฤดูกาล ที่แล้วยังเล่นอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพ ก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกปีนี้นะเล่นไปได้16นัดโดนปลดละ คือกุนซือที่มาคุมทีมชั่วคราวก็เป็นกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันที่คุมชุด U21 หรือ19น่าจะเป็นชุด U21 คือชุดเล็กของเซาท์แฮมป์ตันนั่นแหละมาเป็นกุนซือชั่วคราวก่อนที่จะหากุนซือใหม่มาแทนนะครับ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าทาง ตอนนี้ก็มี3ผู้นำบนเส้นทางลุ้นรางวัลถุงมือทองคำก็คือแบบว่าเป็นยังไงล่ะ6 clean sheet เท่ากันในขณะนี้นะครับก็คือโอนาน่า6 clean sheet นะฮะอังเดโอนาน่า6 clean sheet นะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ ดาบิดรายาก็6 clean sheet นะครับของอาร์เซนอลพร้อมด้วยจอร์แดนพิกฟอร์ดของเอเวอร์ตันก็6 clean sheet นะครับมี ในฤดูกาลนี้6นัดที่ไม่เสียประตูเลยนะครับ3คนส่วนเฮงมินเนี่ยก็ ทุบสถิติเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ มากที่สุดตลอดกาลที่จำนวน68ครั้งนะฮะ จอมแอสซิสต์ตลอดกาลของไก่เดือทองก็ซนเฮงมิน68ดาเรนแอตตัน67คริสเตียนอีริกเซน62แฮร์รี่เคน46แล้วก็อารอนเรนนอน45ครับ โอเคนะก็คงจะไม่มีอะไรมากเดี๋ยว5 โมงเย็นเนี่ยผมมีประชุมออนไลน์นิดนึงก็เลยต้องขออนุญาตสักนิดนึงเดี๋ยวผมอัดเทป ก็คงต้อง เข้าประชุมออนไลน์ช้านิดนึงเดี๋ยวจะอัดเทปคู่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับ ฟุตบอลไทยนิดนึงนะอันนี้มันเป็นถ่ายทอดสดนะครับผมขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ ขอแห้ง ชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ